ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการประเด็นเด็ดอิศรากับพวกเราสองคน
เก่งครับ
โอปอค่ะ
สำหรับวันนี้เราจะมาพูดถึงอีกหนึ่ง accessory ที่ทุกคนจะต้องมีในช่วงนี้ เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด นั่นก็คือหน้ากากอนามัยครับ
ค่ะ ซึ่งหลายคนยังคงสงสัยกันอยู่ว่าใช้หน้ากากอนามัยอย่างไรให้ปลอดภัย และวิธีการทิ้งที่ถูกต้องนั้นเป็นอย่างไร วันนี้ทางสำนักข่าวอิศราจะมาชวนคุยถึงเรื่องนี้กันค่ะ โดยเริ่มจากหน้ากากอนามัยที่มีคุณภาพ จะต้องมีชั้นกรองด้วยกัน 3 ชั้น
ครับ
และทางกรมอนามัยก็ได้แนะนำหน้ากากอนามัยที่สามารถป้องกันเชื้อไวรัสโควิด มาด้วยกัน 3 ชนิดค่ะ 1. หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ หรือหน้ากากอนามัยที่เรามักเห็นแพทย์ใช้กันนั่นเองค่ะ หน้ากากอนามัยแบบนี้ใช้เพื่อป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคผ่านการไอหรือจาม แต่ไม่สามารถป้องกันการได้รับการปนเปื้อนจากการสูดดมได้ค่ะ
2. หน้ากากอนามัยชนิด N95 กันน้ำได้ ควรใช้ครั้งเดียว หรือใช้แล้วทิ้ง สามารถป้องกันการติดเชื้อจากแบคทีเรียได้ดีกว่าหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ แต่เมื่อเปรียบเทียบประสิทธิภาพในแง่ของการป้องกันการติดเชื้อไข้หวัดใหญ่หรือไวรัสไม่ได้มีความแตกต่างกัน
3. หน้ากากอนามัยแบบผ้า มีประสิทธิภาพน้อยมากในการกรองอนุภาคที่มีขนาดเล็กกว่า 2.5 ไมครอน โดยประสิทธิภาพของหน้ากากผ้ายังมีความหลากหลายขึ้นกับชนิดของผ้าที่นำมาทำหน้ากากด้วย แต่ก็ยังถือว่ามีประสิทธิภาพน้อยกว่าหน้ากากอนามัยทางการแพทย์ แต่การใส่หน้ากากผ้าก็ยังถือว่าสามารถป้องกันการแพร่กระจายละอองเชื้อจากผู้ใส่ไปยังผู้อื่นได้ดีกว่าการไม่ใส่
โดยหลักการแล้วเชื้อโควิดสามารถแพร่กระจายเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจ จากการสูดเอาฝอยละอองของเชื้อที่มีอนุภาค 5-10 ไมครอน ที่มีอยู่ในสารคัดหลั่ง เช่น น้ำมูก น้ำลาย เสมหะ ของผู้ที่มีเชื้อ โดยฝอยละอองนี้จะสามารถแพร่กระจายจากการอยู่ใกล้ๆ ผู้ที่มีเชื้อระยะ 1 เมตร นอกจากนั้นเชื้อยังสามารถแพร่กระจายผ่านการสัมผัสสิ่งของที่ปนเปื้อนจากสารคัดหลั่งนั้น แล้วนำมาสัมผัสบริเวณจมูก ปาก และตา อย่างไรก็ตาม โฆษกสบค.ก็ได้ยืนยันว่า หน้ากากผ้าที่ทำจากผ้าฝ้าย เมื่อซักแล้วเส้นใยจะยิ่งละเอียด และสามารถกันฝอยละอองได้ดี และมีประสิทธิภาพสูง จึงไม่จำเป็นต้องไปซื้อหน้ากากราคาแพงๆก็ได้
ในส่วนของวิธีการใช้หน้ากากอนามัยนั้น ก็ยังมีคนที่ใช้แบบผิดๆกันอยู่ ซึ่งจะด้วยความเคยชินหรือความไม่รู้ก็ตาม มาดูกันค่ะว่าวิธีการใช้แบบผิดๆนั้นมีอะไรกันบ้าง หันคว่ำลง หันกลับด้าน เอามือจับกลางหน้ากากอนามัย สอดไว้ที่คาง คาดที่ตา
หลังจากที่เราดูวิธีการใส่แบบผิดๆกันไปแล้ว เรามาดูวิธีการใส่แบบถูกกันบ้างดีกว่า ว่าจะเป็นอย่างไรครับ ทำความสะอาดมือก่อนใส่หน้ากาก หันด้านที่มีสีออกด้านนอก หันด้านสีขาวเข้าตัว จับสายจากด้านข้าง แล้วคล้องที่หลังหู กดแกนด้านบนให้แนบกับหน้า ดึงหน้ากากด้านล่างให้ถึงใต้คาง
ส่วนวิธีการทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วอย่างถูกวิธีมีดังนี้ค่ะ ล้างมือให้สะอาดก่อนถอดหน้ากากอนามัย ใช้มือทั้งสองข้างจับที่สายรัด แล้วดึงหน้ากากอนามัยโดยดันออกไปด้านหน้าเป็นแนวตรง ไม่ใช้มือสัมผัสด้านหน้าของหน้ากากอนามัย จับที่ขอบหน้ากากแล้วพับครึ่ง เก็บส่วนที่สัมผัสร่างกายให้อยู่ด้านใน พับครึ่งอีก2ทบ ให้เชือกทั้งสองฝั่งอยู่ด้านเดียวกัน แล้วใช้เชือกพันรอบหน้ากาก มัดให้แน่น ใส่ถุงรองรับ แล้วมัดปากถุงให้แน่น ทิ้งหน้ากากอนามัยลงถังที่มีฝาปิด ล้างมือด้วยน้ำและสบู่ หรือแอลกอฮอล์ล้างมือโดยทันที
ทั้งหมดนี้คือการใส่หน้ากากอนามัยที่ถูกและผิดวิธี รวมถึงการทิ้งหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้ว เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้และนำไปปฏิบัติ สุดท้ายนี้ขอฝากให้ทุกคนอยู่ห่างกันไว้ ใส่แมสกัน หมั่นล้างมือ ถือหลักสะอาด หากต้องการทราบรายละเอียดเพิ่มเติม หรือข้อมูลข่าวสารของสำนักข่าวอิศรา สามารถติดตามได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้เลยนะครับ
และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และรอติดตามพวกเราใน EP หน้า สำหรับวันนี้พวกเราขอลากันไปก่อน
บายบาย
บ๊ายบา ย